สวัสดีครับมื้อนี้เฮามาอยู่ที่ อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับผมมาถึง วัดอะไรนะครูเกม
วัดป่าวิเวกวัฒนาราม
วัดป่าวิเวกวัฒนารามนะครับผมมูลนิธิหลวงปู่จามมหาปุญโญนะครับผมตอนนี้กำลังเข้ามาภายในวัดนะครับความสวยงามสิเป็นจังไดสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเข้าไปชมเด้อครับเด้อ เกมนะครับเป็นไก่น้ำเที่ยวเป็นสังกะรีวัดเก่า เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่ง ไปสักการะ ขึ้นไปบน พระธาตุ มีทางขึ้นนะครับ อันนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ อันนี้จะเป็นที่นั่งของ เฉพาะพระสงฆ์ อันนี้จะเป็นพระอุปคุต อันนี้เป็นของ พระธาตุของพระอรหันตสาวก ผมเดินลงมาจากพระธาตุนะครับกสิมี รอยพระพุทธบาท อยู่ระหว่างวิหาร ขององค์อุปคุต มีสองรอยนะครับผม ครับผม แล้วอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับผม เป็นพิพิธภัณฑ์หลวงปู่จามนะครับผม เป็นทรงบ้านทรงไทยสไตล์บ้านไม้ เป็นทรงออกล้านนานะครับ เป็นสถาปัตยกรรมอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งรวบรวมสิ่งของของหลวงปู่จามนะครับผม เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในครับ ครับผม ซึ่งภายในนะครับ ก็สิเก็บรวบรวมสิ่งของของเครื่องอัฐบริขารนะครับ อันนี้เป็นแว่นสายตานะครับ ตรวจวัดเมื่อเมษา พ.ศ. 2526 ขณะหลวงปู่อายุได้ 73 ปีนะครับ อันนี้คือรูปเหมือนนะครับ รูปเหมือนของหลวงปู่ ห้องนี้ก็สิรวบรวมไว้เบิดทุกอย่างครับ ของใช้ บ่ว่าโต๊ะ บ่ว่าเตียง ของใช้ ถ้วยชาม หลวงปู่จาม มหาปุญโญนะครับผม อันนี้เป็นข่าวออกหนังสือพิมพ์หลายๆ ฉบับรวบรวมไว้นี่เบิด เสาทุกต้นเลย มติชน มีพระเครื่อง อันนี้โบราณบ้านเราก็สิเอิ้นว่าฮางหดสงฆ์นะครับ ของอีสานอาจสิเป็นรูปนาค แต่ว่าอันนี้เป็นรูปมังกร ออกมาอีกก็สิเห็นรถเข็นนะครับของหลวงปู่ ซึ่งกายหนึ่งใจหนึ่ง ธรรมะทรงตัวอยู่ที่นี่ มรรคผลอยู่ที่นี่ หลวงปู่จาม มหาปุญโญ นี่คือคำสอนของหลวงปู่นะครับ แล้วก็สิมาทางออกบันไดสอง บรรยากาศดีดีครับ สะอาดสะอ้าน แม่ชีเพิ่นก็บำรุงรักษา ทำความสะอาด บ่ได้ขาดสาย